อ่ะเดี๋ยว วันนี้ทองคำกิน น้ำสลัดผักค่ะ ของเบสฟู้ดนะคะ แล้วก็ผัก คะน้าเล็กโอ๊ตค่ะ นี่ กินใส่กันอ่ะทองคำอ่ะ เมื่อกี้เขาชอบกินมาก แม่ไม่ให้เขากิน ก็เลยเข้าไปกินข้าว หนูกิน อร่อยมากเลยลูกหืม ทองคำไหนกินทุกอย่างเลยนะคะ เอาลูกอ่ะ <laughs> เห็นแม่กินแล้วก็อยากกินด้วยค่ะ นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ ทองคำ ใส่น้ำยำสลัด ค่ะ กินเฉยละลูก มันหกลงพื้นน่ะเอามานี่มากินกับแม่เนี่ย ไม่ต้องเอาก็ได้ แล้วหนูจะกิน เดี๋ยวแม่เอาใส่ชามให้หนูกินดีไหมลูกหืแม่ใส่ชามให้หนูดีกว่านะ เดี๋ยวแม่ใส่ชามให้หนูนะคะ ใส่ชามให้เขาแล้วค่ะ ขี้เกียจป้อน ทองคำ ทองคำอ้วนมาก หนูกินทุกอย่างเลย หนูอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> กินผักเฉยเลย กินผักกับน้ำสลัดเบสฟู้ดค่ะ นี่วันนี้แม่ วันนี้พากินหมดกระปุกเลย น้ำสลัดยี่ห้อนี้ค่ะ ทองคำกินกับผักเรดโอ๊คค่ะ ขนของทองคำก็สวยๆนะลูกนะ เงาเชียว สวยมากเลยลูก อ้าว ใครมาลูกใครมา หนู มา มากินต่อเลยลูกมา เขาไปดูหนูแล้วค่ะ